สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนส่องธุรกิจใหม่ธัญญ่า ธัญญาเรศสุดปังกระแสตอบรับดีเวอร์ลงทุนธุรกิจใหม่หลังคลายล็อกโควิดระลอกสี่โดยเปิดร้านคาเฟ่เรอแปเบเกอรี่ในซอยสุขุมวิท สิบเอ็ด เอาใจคอกาแฟและชื่นชอบครัวซองมาได้หนึ่งเดือนเต็มธัญญ่า ธัญญาเรศเองตระกูลได้เปิดเผยถึงกระแสตอบรับที่ดีเกินคาดว่าเดิมตรงนี้ก็คือบริเวณเรือนหอเก่าของธัญญากับพี่เป๊กซึ่งเอาพื้นที่ส่วนหนึ่งมารีโนเวทเป็นบีบีคลินิกไปก่อนแล้วและเรายังมีพื้นที่ด้านหน้าเหลืออยู่ปุกกี้น้องสาวพี่เป๊กหรือซินีนานเองตระกูลก็มีไอเดียว่าจะเปิดร้านคาเฟ่เก๋ๆจะได้เอาไว้รองรับลูกค้าที่มารอใช้บริการที่บีบีคลินิกได้นั่งเล่นชิลๆและที่หลายคนน่าจะรู้กันแล้วก็คือเรามีครัวซองสูตรของคุณพ่อพี่เป๊กซึ่งขึ้นชื่อว่าอร่อยมากๆและเป็นที่ติดใจของหลายๆคนก็เห็นด้วยกับกี้เลยตัดสินใจทำร้านนี้ขึ้นมาก็ใช้ช่วงเวลาที่ล็อกดาวน์โควิดหลังสงกรานต์เริ่มออกแบบและตกแต่งจนออกมาเป็นร้านในสไตล์โมเดิร์นมินิมอลซึ่งก่อนจะเปิดร้านก็แอบหวั่นใจว่าจะไปรอดไหมเพราะเปิดในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้แต่ผ่านมาเดือนหนึ่งตอนนี้บอกได้เลยว่าโล่งใจขึ้นเยอะเพราะได้รับการตอบรับค่อนข้างดีเลยทุกคนชมว่าร้านสวยที่สำคัญคือกาแฟกับครัวซองอร่อยมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ